ครับ เราจะมาเริ่มบันทึกรายการสินค้าประจำปี 2559 กันนะครับ ของบริษัท Teddy Sports จำกัดนะครับ เริ่มบันทึกวันที่ 2 มกราคมนะครับ ขายเชือกไม้แบดมินตันไม้ละ 3,000 บาทจำนวน 2 ไม้ ให้กับบริษัทกรีนสปอร์ตจำกัด โดยออกใบส่งของ ใบกำกับภาษีและใบแจ้งหนี้ ไปที่เมนูระบบขายและรับจองสินค้า กดปุ่ม Workflow เลือกฟังก์ชัน Invoice สินค้า เลือก 1.2 ขายเชือก กด F3 เพื่อเพิ่มรายการ เลขที่และเลขที่อ้างอิงเราจะไม่ใส่นะครับ เราจะเว้นไว้เพราะว่า จะได้ให้โปรแกรมเป็นฝ่ายรันเลขที่ให้เองอัตโนมัติ วันที่เอกสาร เราใส่ 02 เดือน 1 ปี 59 รหัสลูกค้า พิมพ์จุดแล้วกด Enter เพื่อหา เราเลือกรหัสลูกค้า C01 นะครับ บริษัทกรีนสปอร์ตจำกัด ชื่อย่อลูกค้าก็จะขึ้นมาให้โดยอัตโนมัติเช่นกัน ค้นเอกสาร SO ใส่ N นะครับ ชนิดของภาษีหรือ VAT เราเลือกประเภทที่ 1 คือ VAT 7% แล้วเราก็เลือก VAT ภายนอกโดยใส่ตัว Y นะครับ หน่วยเงินเราพิมพ์จุด แล้วก็กด Enter เพื่อหา เราใส่สกุลเงินบาท มาที่รายการสินค้าช่อง GF เราใส่ตัว P นะครับ ก็คือสินค้า ช่องตัว T คือประเภทของสินค้า เรากดจุดนะครับ พิมพ์จุดเพื่อหา เราเลือกสินค้าสำเร็จรูปก็คือรหัสที่ 1 รหัสของสินค้า เราพิมพ์จุดนะครับ แล้วก็กด Enter เพื่อหา เราเลือก E01 นะครับ ก็คือสินค้าไม้แบดมินตัน จำนวนที่เราจะใส่คือ 2 โอเค ราคาต่อหน่วยคือหน่วยละ 3,000 บาท 2 ไม้ก็คือ รวมทั้งสิ้น 6,000 บาท เรามาดูด้านล่างจำนวนสินค้าก็คือ 2 มูลค่าสินค้ารวมคือ 6,000 บาท นั่นคือมูลค่าก่อนแวต มูลค่าแวตคือ 420 บาท เมื่อรวมแวตแล้วยอดสุทธิก็จะได้ 6,420 บาท เมื่อโอเคแล้วเราก็จะกด F10 เพื่อบันทึกรายการเลขที่อ้างอิงก็จะขึ้นมาให้โดยอัตโนมัติ ก็คือ SI 0001/00002 ลูกหนี้ก็คือบริษัทกรีนสปอร์ตจำกัด ชื่อบัญชี เดบิต ลูกหนี้การค้า 6,420 บาท เครดิตขายเชื่อ 6,000 บาท และเครดิตภาษีขาย 420 บาท กด F10 เพื่อบันทึก กดพิมพ์นะครับ ใบ invoice เพื่อจะดูว่าถูกต้องหรือไม่รหัสลูกค้าคือ C01 บริษัทกรีนสปอร์ตจำกัด วันที่ 2 มกราคม 2559 เลขที่ใบกำกับ SI 0001/00002 สินค้าคือ E01 ไม้แบดมินตันจำนวน 2 ไม้ หน่วยละ 3,000 บาท จำนวนเงิน 6,000 บาท เมื่อรวมภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% แล้ว มูลค่าสุทธิก็ได้ 6,420 บาท ถูกต้อง เมื่อโอเคแล้วเราก็ปิดหน้าต่าง รายการวันที่ 2 มกราคมก็เสร็จสิ้นแล้วครับ